สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ เจอกันคลิปนี้พาทุกคนมาชมผลไม้ครับ ผลไม้ป่า ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ นี่ครับ นี่คือผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มหากินยากแล้วเด้อครับ เหลือหน่อยแล้วนะครับ นี่คือบักเมานะครับ บักเมา เมาเด้อครับ หน้าผู้ใดย่างแน่ครับ อยู่บ้านใดนะย่างแน่เนาะครับ อย่าลืมพากันอนุรักษ์ไว้เด้อครับ ซอยกันอนุรักษ์ไว้แน่ครับ ไก่สิสาบสูญสูญหายไปแล้วนะครับ ซอยกันอนุรักษ์ไว้เด้อครับ อันนี้ก็คือหมักเมาที่หมากดิบนะครับ อันนี้บ่ทันได้สุกนะครับ ถ้าสุกมันจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าสุกมันจะเป็นสีดำมีรสชาติหวานนะครับ ตอน ตอนนี้นะครับ ถ้ายังดิบๆนี่ครับ สีเขียวนี่ เพิ่นสิมีรสชาติส้มนะครับ หรือว่าเปรี้ยวนะครับเนาะ รสส้มรสเปรี้ยวนะครับ กินดิบก็ได้เด้อครับเด้อ กินกับเกลือก็ได้ กินกับแจ่วนะครับ หรือว่าเอาไปตำนะครับ ตำบักเหมา แต่พ่อแต่แม่เฮาตำสุดยอดเลยนะครับ ตำใส่ปูดอง บ่แม่น ตำใส่ปูน้อยนะครับ สุดยอดเลยนะครับเนาะ บักเหมานะครับ ไผเคยเห็นแน่ครับ ไผเคยกินแน่ ทักทายมาเว้ากันได้เด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาบอกกันแน่ครับ คอมเมนต์มานะครับ มาทักทายกันมาเว้ากันนะครับ อยู่บ้านใดพื้นที่ใดยังเหลือแน่นะครับ อันนี้คืออยู่หน้าผมเด้อครับเด้อ ก็ยังพอมีอยู่ครับ สามสี่ต้นห้าต้นอยู่นะครับ อันนี้ผมให้เบิ่งต้นที่เพิ่นอ่าดกนะครับ ต้นที่ดกแล้วก็ต้นกำลังเป็นนะครับ กำลังเป็นหมากนะครับ อีกสองต้นก็กำลังเป็นคือกันนะครับ ขออภัยนะครับ มีเสียงไอนำ <laughs> คุณนะครับ โอ้ย กินกับเกลือนี่ก็สุดยอดเลยครับ กินกับแจ่วเนาะ สุดยอดเลยนะครับ